ตอนที่ สามร้อยหกสิบสาม ภูเขานิรันดร์แห่งจุดจบ อยู่ทางตะวันออกของตระกูลเทพอสูรภูเขา ซึ่งมีกลุ่มสัตว์อสูรมากมาย แถมป่าแห่งนี้ยังเก่าแก่และก็อันตรายมากๆ เพราะมันเต็มไปด้วยสิ่งแปลกๆ ที่แม้แต่ผู้เชี่ยวชาญเขตแดนวิญญาณนิรันดร์ก็ยังคงตกตายมาแล้ว จึงได้ถูกเรียกว่าภูเขานิรันดร์แห่งจุดจบ หลินเทียนที่มาถึงที่นี่ พร้อมๆกับกลุ่มคนมากมายเอง ก็ได้พบกับป่าใหญ่ ซึ่งต้นไม้ต่างๆ ล้วนจะดูเก่าแก่ และเติบโตถึงขั้นที่หลายๆคนโอบไม่ได้ด้วยซ้ำ พลังฉีภายในป่าแห่งนี้เข้มข้นมากๆ แต่ภายในอากาศก็อาจแน่นไปด้วยพลังของอสูรเช่นเดียวกัน และมันแสดงให้เห็นแล้วว่าภายในสถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยสัตว์อสูรมากมาย แล้ววัดของเจ้าโอสถนั้นอยู่ที่ไหนกัน อยู่ลึกเข้าไปอีก ได้ยินว่ามันเป็นโลกใบเล็กที่อยู่ภายใน โลกใบเล็กกันหรือ ผู้เชี่ยวชาญที่แข็งแกร่งในอดีตกาลสามารถใช้พลังเทวะสร้างโลกของตัวเองขึ้นเพื่อใช้บ่มเพาะได้ และก็เป็นเรื่องปกติ เออ ที่แท้มันก็เป็นแบบนี้นี่เอง ไปเร็วเข้า หลายๆคนได้พูดออกมา คนกลุ่มนี้พากันเร่งฝีเท้าออกไป หลินเทียนยังคงก้าวเดินออกไปอย่างราบเรียบ และหลังจากได้ยินคำพูดของกลุ่มคนเหล่านี้แล้ว เขาก็อดแสดงสีหน้าประหลาดใจออกมาไม่ได้ เพราะเขาไม่คิดเลยว่าผู้เชี่ยวชาญในอดีตสามารถทำเรื่องแบบการสร้างโลกใบเล็กของตัวเองได้ด้วย นี่มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆ ไม่รู้เลยว่าจะต้องแข็งแกร่งขนาดไหน แต่อย่างน้อยๆก็ต้องอยู่ในเขตแดนปลุกพลังแน่ๆ หลินเทียนได้พูดกับตัวเอง ป่าแห่งนี้อัดแน่นไปด้วยพลังฉีเข้มข้น ซึ่งตามต้นไม้เก่าแก่นี้ต่างก็เต็มไปด้วยโครงกระดูกมากมาย และส่วนใหญ่จะเป็นของมนุษย์ นี่มันแสดงให้เห็นว่ามีผู้เชี่ยวชาญหลายคนที่ถูกสัตว์อสูรกลืนกินไป เมื่อเข้ามายังสถานที่แห่งนี้ หลินเทียนไม่ได้สนใจ พร้อมทั้งก้าวเดินตามหลังของกลุ่มผู้คนออกไป ไม่นานก็มีเสียงคำรามอย่างดังของสัตว์อสูรถูกส่งออกมา ร่างหลายร่างได้ปรากฏตัวออกมา หมีเพลิงสายฟ้า หมีเพลิงสายฟ้างั้นหรือ มันเป็นสัตว์อสูรระดับเก้าที่มีพลังเทียบเท่ากับเขตแดนผู้รอบรู้ตอนปลายเลยนะ และยำเอ๋ย ทำไมต้องมาเจอกับสัตว์อสูรแบบนี้ในตอนนี้ด้วย รีบอ้อมไปเร็วเข้า หลายๆคนได้ส่งเสียงออกมา แม้ว่าหมีเพลิงสายฟ้าจะไม่ได้น่ากลัวอะไรนัก แต่มันก็ทำให้ผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่หวาดกลัว เพราะว่าที่นี่มันอยู่ห่างออกไปไม่ไกลจากที่ตั้งของตระกูลเทพอสูรภูเขา จึงทำให้มีผู้เชี่ยวชาญของตระกูลเทพอสูรภูเขาผ่านไปมาอยู่เสมอ แถมนี่มันยังเป็นช่วงเวลาที่ค้นพบวัดของเจ้าโอสถด้วย จึงได้มีผู้เชี่ยวชาญจากตระกูลเทพอสูรออกมาอยู่บ่อยครั้ง แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้กลัวหมีเพลิงสายฟ้าตัวนี้ เพราะสามารถร่วมมือกันสังหารมันได้ แต่ว่าก็ไม่กล้าสังหารในตอนนี้ เพราะหากว่าผู้เชี่ยวชาญของตระกูลอสูรมาพบเขาแล้วก็ มันจะกลายเป็นปัญหาใหญ่แน่ๆ หลังจากนั้นเหล่าผู้เชี่ยวชาญจึงได้พากันอ้อมออกไปอย่างยากลำบาก และมีหลายคนถูกหมีเพลิงสายฟ้าฉีกออกเป็นชิ้นๆ ละยำ อย่าสังหารมันนะ ไล่มันออกไปก็พอ ได้กลุ่มคนได้ร่วมมือกันใช้ทักษะมากมายเข้าใส่หมีเพลิงสายฟ้าตัวนี้ รีบหนีเร็วหลายๆคนได้ส่งเสียงออกมาหลินเทียนที่เดินตามหลังของพวกเขาไปสักพักก่อนที่เขาจะหยุดเท้าลงพร้อมกับมองขึ้นไปด้านบนร่างสามร่างได้เหาะอยู่เหนือพื้นดินซึ่งกลุ่มผู้นำนี้ดูมีร่างกายที่แข็งแกร่งมากๆและดวงตาของเขาก็ให้ความรู้สึกที่น่าเกรงขามสุดๆเป็นเขาหลินเทียนได้หลีตาของตัวเองลงชายหนุ่มผมสีเงินที่ปลดปล่อยแรงกดดันมหาศาลออกมาแน่นอนอยู่แล้วว่าอีกคนก็คือกายอสูรบรรพกาลโปคัง และที่ด้านหลังของเขาเป็นผู้ติดตามจากตระกูลเทพอสูรภูเขาซึ่งหลังจากนั้นเองที่กลุ่มผู้เชี่ยวชาญต่างก็พากันหยุดเท้าลงตัวของพวกเขากังวลอยู่ก่อนแล้วว่าอาจจะไปพบกับผู้เชี่ยวชาญของตระกูลอสูรก็ได้แต่พวกเขากลับไม่คิดว่าต้องมาพบเจอกับองค์ชายศักดิ์สิทธิ์ของตระกูลอสูรที่เป็นผู้ครอบครองกายอสูรบรรพกาลซะงั้นโปคังได้เหาะลงมาก่อนที่เขาจะมองออกไปยังหมีเพลิงสายฟ้าแล้วพูดขึ้นว่าใครเป็นคนทำดวงตาที่คมกริบของเขาให้ความรู้สึกที่น่ากลัวมากๆทำให้เหล่าผู้คนอดสั่นไปไม่ได้ องค์เหนือหัวโปคังมันเป็นเพราะว่ามันโจมตีพวกเราก่อนดังนั้นพวกเราจึงได้ตอบโต้กลับไปอย่างหมดหนทางหนึ่งในพวกเขาได้ก้าวออกมาพร้อมกับพูดต่อว่าเราไม่ได้สังหารมันแต่แค่จะไล่มันออกไปเท่านั้นองค์เหนือหัวได้โปรด บุ่ม โปคังได้เหวี่ยงฝ่ามือตบร่างของชายจนนั้นจนแหลกสลายกลายเป็นกองเลือดในทันทีโปคังได้หันมองออกไปทางคนอื่นๆด้วยสีหน้าที่ดุร้ายว่ากล้าทำลายลูกหลานตระกูลข้างั้นหรือใครลงมืออีกก้าวออกมาเดี๋ยวนี้ผู้เชี่ยวชาญตระกูลเทพอสูรที่อยู่ด้านหลังของโปคังยังคงนิ่งเงียบไม่ไหวติงเหล่าผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายถึงกับแสดงสีหน้าหวาดผวาออกมาตามๆกัน คนที่พูดไปก่อนหน้านี้ไม่ได้อ่อนแอเลยแม้แต่น้อยทว่ากับโศกสังหารด้วยการตบเพียงครั้งเดียวนี่ใครจะกล้าก้าวออกไปอีกเมื่อไม่มีใครงั้นก็ตายด้วยกันทั้งหมดนี่แหละโปคังได้ส่งเสียงออกมาเหล่าผู้เชี่ยวชาญตระกูลอสูรสองคนที่อยู่ด้านหลังได้ปลดปล่อยแรงกดดันของพวกเขาออกมาพร้อมทั้งก้าวเข้าหากลุ่มผู้เชี่ยวชาญเหล่านี้ อภัยให้กับพวกเราด้วยเถิดองค์เหนือหัว คนของพวกเราเองก็ตกตายไปหลายคนและถูกบังคับให้ต้องตอบโต้แถมเรายังไม่ได้ลงมือสังหารมันด้วยเมตตาด้วยปล่อยพวกเราไปเถิดเรื่องราวที่กายอสูรบรรพกาลออกท้าประลองผู้เชี่ยวชาญเขตแดนที่ต่ำกว่าวิญญาณนิรันดร์นั้นโด่งดังไปทั่วทั้งโลกใบนี้แล้วมันจะไม่ทำให้พวกเขาหวาดกลัวได้ยังไงกัน หลินเทียนที่อยู่ในกลุ่มผู้คนเองก็ถึงกับส่ายศีรษะไปทันทีเพราะว่าอีกฝ่ายมันอวดดีจริงๆคนเหล่านี้ถูกโจมตีจนตกอยู่ในสถานการณ์ที่เสี่ยงดังนั้นจึงต้องตอบโต้กลับไปแถมยังเป็นแค่เพียงการไล่หมีเพลิงสายฟ้าออกไปเท่านั้นไม่ใช่การล่าสังหารซะหน่อยแต่ว่าโปคังกลับต้องการสังหารพวกเขาทั้งหมดนี่มันจะโหดเหี้ยมเกินไปแล้วจริงๆหลังจากที่คิดถึงเรื่องที่อีกฝ่ายลงมือกับเขาหลายครั้งก่อนหน้านี้ที่นิกายนิรันดร์อมตะเขาก็ได้แต่แสดงท่าทางหงุดหงิดออกมาขณะที่มองไปยังท่าทางของอีกฝ่าย จิตสัมผัสของโปคังนั้นดีมากๆ ดังนั้นจึงได้สัมผัสถึงสายตาที่หงุดหงิดของหลินเทียนเป็นอย่างดี เขาจึงได้หันกลับไป เป็นเจ้ามดตัวนั้นนี่เอง โปคังจำหลินเทียนได้ในทันที เมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายจำตัวเองได้แล้ว หลินเทียนก็ได้ก้าวออกไป พลางพูดว่า นี่สุนัขอย่างเจ้าเรียกใครว่ามดกัน เคยเห็นมดตัวใหญ่แบบนี้งั้นหรือ เมื่อได้ยินเช่นนั้นแล้ว เหล่าผู้คนก็ถึงกับแสดงสีหน้าประหลาดใจออกมาทันที ณ ตอนนี้เองที่กลุ่มผู้เชี่ยวชาญ พากันหันมองไปทางหลินเทียน ด้วยสายตาที่ตกตะลึงทันที หลังจากได้มองชัดๆแล้ว ณ นี่ หลินเทียนคนนั้นงั้นหรือ หลายๆคนมีสีหน้าที่เปลี่ยนไปอย่างมาก ความร้ายกาจของหลินเทียนนั้นโด่งดังไปทั่ว และทำให้มีน้อยคนนักที่จะไม่รู้จักเขา โปคังได้หันมองไปทางหลินเทียน ด้วยสายตาที่คมกริบ พลางพูดออกมาว่า พวกอ่อนแอมันก็คือมด งั้นหรือ งั้นก็ก้าวออกมาสิ แล้วให้ข้าตบเจ้าสักที จะได้รู้ว่าร่างหลักของเจ้านั้นมันเป็นมดด้วยหรือเปล่า หลินเทียนได้ตอบกลับไป กลุ่มผู้เชี่ยวชาญที่ได้ยินเช่นนั้น ก็ถึงกับมีสีหน้าที่เปลี่ยนไปทันที พร้อมกับคิดว่าหลินเทียนนี่มันอวดดี เหมือนกับข่าวลือไม่มีผิด ต่อหน้าขององค์ชายศักดิ์สิทธิ์ของตระกูลอสูรที่แข็งแกร่งและเทียมทาน ภายใต้เขตแดนวิญญาณนิรันดร์นี้ แต่เจ้านี่กลับกล้าพูดแบบนั้นออกมา ผู้เชี่ยวชาญตระกูลอสูรที่อยู่ด้านหลังของโปคัง ก็ถึงกับปลดปล่อยจิตสังหารออกมา พลางก้าวเดินออกไปทางหลินเทียน หยุด โปคังได้เสยยิ้มออกมา พร้อมทั้งจ้องมองไปทางหลินเทียนและพูดว่า เจ้ามดตัวนี้มันพิเศษ มันเป็นเหยื่อของข้า ดังนั้นพวกเจ้าเก็บกวาดตัวอื่นไปก็แล้วกัน ขอรับ ผู้เชี่ยวชาญตระกูลอสูรทั้งสอง ได้พยักหน้า ก่อนจะกวาดสายตาที่เย็นชา มองออกไปทางหลินเทียน พลางก้าวเดินออกไปทางผู้เชี่ยวชาญคนอื่นๆ พวกเขาทั้งหมดอยู่ในเขตแดนจักรพรรดิพานระดับที่สอง เมตตาด้วย องค์เหนือหัว เมตตาพวกเราด้วย เราไม่ได้ตั้งใจ ได้โปรดอย่าสังหารพวกเราเลย เหล่าผู้เชี่ยวชาญพากันร้องขอความเมตตา ด้วยใบหน้าที่ซีดเผือด โปคังยังคงจ้องมองออกไปทางหลินเทียน ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญทั้งสองยังคงก้าวเดินหากลุ่มผู้เชี่ยวชาญเหล่านี้ หลินเทียนได้กวาดตามองออกไปทางผู้เชี่ยวชาญของตระกูลอสูรทั้งสอง แล้วพูดว่า ไสหัวออกไป เขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับผู้เชี่ยวชาญเหล่านี้ก็จริง แต่ว่าเขาไม่สบอารมณ์กับอีกฝ่ายมากๆ เพราะว่าผู้เชี่ยวชาญกลุ่มนี้แค่ตอบโต้หมีเพลิงสายฟ้ากลับไปเท่านั้น แต่ว่าโปคังกลับต้องการสังหารพวกเขา จึงทำให้หลินเทียนไม่พอใจ และในเมื่ออยู่ที่นี่กับกลุ่มผู้เชี่ยวชาญมนุษย์แล้ว เขาก็ไม่สามารถปล่อยให้อีกฝ่ายสังหารคนกลุ่มนี้ได้ สายตาของผู้เชี่ยวชาญตระกูลอสูรทั้งสองคนได้เย็นชาเป็นอย่างมาก และอยากจะเปิดฉากการโจมตีเข้าใส่หลินเทียน ทว่าหลังจากที่คิดถึงคำพูดก่อนหน้านี้ที่องค์ชายศักดิ์สิทธิ์ตระกูลพวกเขาได้พูดออกมานั้น มันก็ยังทำให้พวกเขาก้าวออกไปทางกลุ่มผู้เชี่ยวชาญต่อ เป็นสัตว์ป่าที่เข้าใจอะไรยากจริงๆ หลินเทียนได้พูดออกมาโดยน้ำเสียงที่เย็นเยือก เขาโบกมือขวาออกไป ก่อนได้ขึ้นกระบี่สายลมจะพุ่งออกไป และทำให้สีหน้าของผู้เชี่ยวชาญตระกูลอสูรทั้งสองเปลี่ยนไปอย่างมาก บุ่มบุ่ม เสียงดังสนั่นถูกส่งออกมา ระหว่างที่ร่างของผู้เชี่ยวชาญตระกูลอสูรทั้งสองปลิวออกไปและโค่นต้นไม้ลงหลายต้น พวกเขาต่างก็พากันพยุงร่างของตัวเองกลับขึ้นมา ด้วยใบหน้าที่เปื้อนไปด้วยเลือด ขณะที่มองไปทางหลินเทียน ด้วยสายตาที่ตกตะลึงและหวาดกลัว โปคังได้แต่แสดงสีหน้าเย็นชาออกมายิ่งกว่าเก่า พร้อมกับพูดว่ากล้าลงมือกับคนของตระกูลข้าอย่างนั้นหรือ ตระกูลของเจ้ามันยิ่งใหญ่นักหรือไงกัน หลินเทียนได้พูดต่ออย่างไม่แยแสว่า มันโจมตีกลุ่มผู้คนและก็สังหารไปหลายๆคน ส่วนพวกเขาเพียงแค่ตอบโต้ และไม่ได้มีเป้าหมายจะสังหารมันด้วยซ้ำ หลังจากที่พูดจบแล้ว หลินเทียนก็ได้ยกมือของเขาขึ้น พร้อมทั้งส่งขึ้นกระบี่สายฟ้าพุ่งออกไป ฟุบฟุบฟุบ หมีเพลิงสายฟ้าหลายๆตัว ถูกปาดคอของพวกมัน และถูกสังหารลงตรงนั้นอย่างฉับพลัน นี่แหละคือมดที่เจ้าว่าเอาไว้ หลินเทียนได้ตอบกลับไปอย่างเย็นชา ผู้คนถึงกับสูดลมหายใจเข้าลึกตามๆกัน ขณะที่กลุ่มผู้เชี่ยวชาญมนุษย์ พากันมองออกไปทางหลินเทียน ด้วยสีหน้าที่น่ากลัว เพราะว่าพวกเขาได้ยินมาว่ากายอสูรบรรพกาลนั้น อวดดีและก็หัวรั้นทว่าหลินเทียนกับหัวรั้นยิ่งกว่าอีกฝ่ายซะอีก การกระทำของเขาถึงกับทำให้เหล่าผู้เชี่ยวชาญ ถึงกับรู้สึกขนหัวลุก ดวงตาของโปคางเป็นประกายออกมาอย่างดุร้าย พร้อมทั้งก้าวเข้าหาหลินเทียน โดยไม่ปิดบังจิตสังหารเลยแม้แต่น้อย ทุ่ม ระหว่างที่โปคังได้ก้าวเดินออกไปนั้น แรงกดดันที่เขาปลดปล่อยออกมา ก็ทำให้พื้นดินแตกออกเป็นรอยร้าวมากมาย หลินเทียนได้เสยออกมาอย่างเย็นชา โดยที่เขาไม่มีท่าทีหวาดกลัวเลยแม้แต่น้อย ถอยไปเร็ว เขาได้หันกลับไปพูดกับกลุ่มผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ด้านหลัง หลังจากที่พูดจบแล้ว เขาก็ได้ก้าวออกไปหาโปคังในทันที ระหว่างที่ก้าวออกไปนั้น แรงกดดันของเขาก็ส่งผลให้พื้นดินแตกออกเป็นรอยแยกไม่ต่างกัน ทันใดนั้นเองที่แรงกดดันที่รุนแรงทั้งสอง ถึงกับทำให้สีหน้าของผู้คนเปลี่ยนไปอย่างมาก แข็งแกร่งมาก หลายๆคนได้แต่มีสีหน้าที่ตกตะลึงออกมา เมื่อต้องเผชิญหน้ากับแรงกดดันนี้ พวกเขาต่างก็พากันอดสูดลมหายใจเข้าลึกไม่ได้ ดวงตาของโปคังเป็นประกายเย็นเยือกออกมาพลางพูดว่าไม่เจอกันไม่นาน แต่ไม่คิดเลยว่ามดตัวน้อยๆอย่างเจ้าจะเปลี่ยนไปไม่น้อยเลย ไม่เจอกันไม่นาน แต่ไม่คิดเลยว่าสัตว์ป่าดุร้ายตัวน้อยอย่างเจ้ากลับไม่พัฒนาขึ้นเลย ยังต้านทานไม่ไหวอยู่เช่นเคย หลินเทียนได้ตอบโต้กลับไป